สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel นะครับแล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม 99 นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเชฟมีแนวทางปฏิทินวัดพระธาตุบังพวนแล้วก็ปฏิทินจีนเงินแสนนะครับที่ก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับรวมถึงหวยซองที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ เอาละครับช่วงนี้เพจปลอมนะครับในทางของ Facebook นะครับเยอะมากนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเชฟขอรณรงค์นะครับรับชมผ่านเพจจริงนะครับเพจจริงเชฟทิปคนเดิม 99 มีเพจเดียวนะครับหน้าตาเพจจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าท่านเห็นคลิปวิดีโอแล้วหน้าตาเพจที่แชร์คลิปนะครับไม่ใช่หน้าตา ที่เป็นเพจของเชฟทิปคนเดิม 99 ก็อย่าสนับสนุนนะครับช่วยกันกดรายงานนะครับกดรายงานว่า เป็นการ ลิขสิทธิ์นะครับละเมิดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะครับช่วยๆกันนะครับให้รับชมผ่านเพจจริงนะครับเพจเชฟทิปคนเดิม 99 นะครับ ใบแรกเป็นของแอดอิลานะครับใบนี้ไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าลงหลายคลิปแล้วนะครับ มาดูกันที่ใบที่2เลยนะครับใบนี้นะครับเชฟยังไม่ได้ลงนะครับก็เพิ่งจะเอามาลงให้นะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับงวดก่อนได้82นะครับงวดที่ผ่านมาได้91นะครับ ก็เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแอดอาจารย์ปีชานะครับแอดปีชานะครับ16 กันยายนให้วิ่งรูด4นะครับให้แนวทางชุด3ตัวที่904 964 960 749 406 804ชุด2ตัวบนล่างนะครับ80 94 09 04 64 94 74 97และ48นะครับ มาต่อกันที่แอดทะเลใจนะครับ70 90 7989 7581 85นะครับ แล้วก็ชุด3ตัวเป็น970 870 875 975นะครับวิ่งรูด7และ9นะครับเป็นแนวทางจากแอดทะเลใจนะครับ แอดทะเลใจ ก็ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับเช่นเดียวกับแอดวินะครับงวดที่ผ่านมานะครับตัวเด่นอาจจะเข้านะครับอย่างล่างนี่ให้เด่น1มาถือว่าเข้าตรงนะครับ แล้วก็บนนี่ก็ได้ตัวรองนะครับตัวรองหลัก7นี่ก็เข้านะครับ แต่ว่าเลขดับนี่อาจจะดับผิดนะครับเมื่องวดที่แล้วบอกว่าดับบน4นะครับก็ เรียกได้ว่ามานะครับงวดที่แล้วมา4นะครับ 16 กันยายนนะครับ เด่นบน 0 รอง 6 กับ 4 นะครับ จับชุดคู่โต๊ดมาแล้วที่ 04 64 09 68 นะครับ เด่นล่าง 7 รอง 5 กับ 9 นะครับ จับชุดคู่ไว้ที่ 75 95 79 58 ดับบน 1 นะครับ ดับบน 1 นะครับ เอาจริงๆก็ เรียกได้ว่าเลขมงคลไม่มีดับนะ <laughs> ช่วงนี้นะครับ เลขมงคลนะครับไม่มี ข้อยกเว้นนะครับ ออกได้ทุกตัวนะครับ สามารถออกได้ทุกตัวนะครับ ไม่มีเลขดับนะครับสำหรับเลขมงคล เลขล็อกนะครับ มาดูกันที่เลขของลาภผลพูนทวีนะครับงวดที่แล้วเด่น 1 กับ 8 เข้านะครับ 87 ได้ตรงๆได้ตัวกลับนะครับงวดนี้ 359 นะครับ 30 50 90 34 54 94 37 57 แล้วก็ 97 นะครับ เลขสวยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะหลัก 5 หลัก 9 นะครับ ลองจับตาดูนะครับ เลข 8 ทิศพิชิตความจนนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุดนานๆจะหลุดนะครับ จริงๆเชฟสังเกตดูนะครับ ช่วงนี้เหมือนกับ หวยซองของ ซองปลดหนี้เนี่ยเขาจะออกข้ามงวดตลอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมา 1 กันยาเขาจะออก เป็นข้ามงวดของงวดวันที่ 16 นะครับ ที่เป็น 82 นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมา 78 นะครับ ก็คือเป็น ตัวเลขที่ออกงวดของวันที่ 1 กันยานะครับ เอาลองดูนะครับ งวดนี้หลัก 7 หลัก 2 นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ 70 ไปถึง 79 นะครับ จะเข้าหรือว่าจะหลุดนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันนะครับ มาดูกันที่แอดธวัชชัยนะครับ หรือว่า TWC นะครับแอดธวัชชัยงวดที่แล้วได้ตรงๆที่ 78 นะครับ เสียดายที่ ชุด 3 ตัวไม่มานะครับ ชุด 3 ตัวไม่มา เพราะว่ามี 5 8 7 7 8 6 นะครับ ก็เฉียดไปนะครับ ไม่มี 4 นะงวดที่แล้ว ก็หลายๆสำนักให้ดับ 4 นะ อย่างว่าเลยครับอ่ะมาดูงวดนี้นะครับ 901 902 903 231 923 191 121 131 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัว 2 ตัวบนนะครับ 90 91 92 01 02 03 21 11 31 39 นะครับ ส่วนล่างนะครับ เด่น 7 ให้ 0 70 74 79 เด่น 0 ให้ 01 03 06 เด่น 9 ให้ 96 93 และ 90 นะครับ ดับ 8 ล่างนะครับ นะเอาลองดูนะครับ ดับ 5 บนนะครับ ดับ 5 บนสำหรับแอดธวัชชัยนะครับ อาจารย์นอตตี้นะครับ ปล่อยแล้วนะครับสำหรับงวดนี้ 16 กันยายน ปล่อยต่องวดนะครับ ปล่อยต่องวดให้รัฐบาลวิ่ง 2 นะครับ 23 37 21 เม็ดเดียว 27 72 273 271 นะครับ อันนี้เป็นเลขปล่อยต่องวดนะครับ ให้ลุ้นในช่วงต้นงวดนะครับ ส่วนปลายงวดจะเปลี่ยนตัวเลข หรือจะมีเลขเพิ่มอย่างไร เดี๋ยวตามให้แล้วกันนะครับ เอาละครับมาถึงภาพหน้าปกกันนะครับ เพราะว่าเชฟ ภาพหน้าปกคือ เน้นไปที่เลขปฏิทินนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะพาไปดู2ปฏิทินดังนะครับ ปฏิทินวัดพระธาตุบังพวนและปฏิทินจีนเงินแสนนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเริ่มที่ ปฏิทินวัดพระธาตุบังพวนนะครับเอ้า ขออภัยนะครับเดี๋ยวไปเริ่มที่ปฏิทินจีนกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปดูวัดพระธาตุบังพวนนะครับ อันนี้เป็นปฏิทินจีนนะครับปฏิทินจีนเงินแสนนะครับปฏิทินเงินแสน ชุดที่1นะครับชุดที่2นี้ลงไปแล้วนะครับใครที่ยัง งวดที่แล้วได้748ตรงๆนะครับ478ตรงๆนะครับปฏิทินจีนเงินแสนชุดที่1นะครับ ชุดที่2โอ้ยขออภัยนะครับพูดผิดพูดถูก อันนี้เป็นชุดที่1นะครับ เอาชัดๆนะเดี๋ยวพูดใหม่ ปฏิทินจีนเงินแสนชุดที่1นะครับอันนี้นะครับชุดที่1นะครับ งวดที่แล้วออกตรงงวดและข้ามงวดนะครับข้ามงวดก็คือตีลังกาเลข6เป็นเลข9นะครับ ก็ได้91ด้วยนะครับ อันนี้เป็นงวดของวันที่16กันยายนนะครับเชฟก็เห็นเป็น7416นะครับแล้วก็ตีลังกาเลข6เป็นเลข9ใช่ถูกแล้ว นะครับแล้วก็จับชุดไปที่714 761 791 461 491 497 496นะครับแล้วก็ชุด2ตัวที่น่าสนใจเน้นไปชุด2ตัวนะครับ เน้นไปที่ชุด2ตัวนะครับ เอาละครับปฏิทินจีนเงินแสนชุดที่1นะครับ ชอบออกข้ามงวดนะครับชอบออกข้ามงวดนะครับเชฟก็พาไปดูข้ามงวดนะครับข้ามงวดก็คือ1ตุลาคมนะครับ งวดของวันอาทิตย์ที่1ตุลาคมนะครับตัวเลขชัดเจนนะครับ เลขชัดเจนแล้วก็เลขน้อยด้วยนะครับเลขน้อยด้วยนะครับ ก็ถ้าให้มองแบบนี้ก็จะเป็น508นะครับหรือว่า580นะครับแต่ถ้าดูอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นเลข8ซ้อนกันอยู่นะครับอาจจะเป็น588นะครับ588 885นะครับ หรือใครชอบเป็น500นะครับแต่ว่าโอกาสอาจจะน้อยหน่อยนะ500นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสออกไหมก็มีเหมือนกันนะครับเป็นไปได้เหมือนกันอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ แต่ว่าโอกาสอาจจะน้อยหน่อยนะสำหรับ500นะครับ เอาละครับคราวนี้มาของจริงนะครับวัดพระธาตุบังพวนนะครับ ก็โอ้โหเข้าติดต่อกัน 7-8 งวดแล้วนะครับสำหรับปฏิทินวัดพระธาตุบังพวนนะครับก็เป็นปฏิทินที่มาแรงมากๆนะครับในปี 2566 นี้นะครับ ให้โชคมาแล้วมากมายนะครับ 7-8 งวดติดๆกันนะครับ เอาละครับในงวดของวันที่ 16 กันยายนนะครับเดี๋ยวเชฟพาไปดูตัวเลขนะครับ ย้อนดูนิดนึงนะครับงวดของวันที่1นะครับ ก็บางท่านอาจจะได้91นะ บางท่านอาจจะได้91นะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะเป็น526 926นะครับเด่นๆนะครับแต่บางท่านเหมือนเช่นเดียวกับอันนี้นะครับเชฟเสียดายมากเลยนะครับคือใน คลิปวิดีโอเนี่ยเชฟมองว่าอาจจะระวังจะเป็น487นะแต่ว่าตอนที่เชฟลงตัวเลขเนี่ยไม่ยอมลง487นะครับ ไปลง437อย่างเดียวนะแต่ว่าแค่วิเคราะห์เอาไว้ว่าระวังตรงเลข3เนี่ยอาจจะมองเป็นเลข8ได้แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เสียดายอยู่นะครับที่ไม่ได้ลง487ไปด้วยนะครับ งวดนี้นะครับถ้าจะตามนะครับก็คือ2 4 3 7 6นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะถ้าใครจะเอา8ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว เชฟก็มองว่าเลข8มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ3 2 4 4 7 6 7 2 3 7 2 4 4 7 9 9 2 4 6 2 4 6 2 3 3 7 4 7 9 3 7 6 3นะครับคือตัวเลขที่ เชฟจับชุด3ตัวเอาไว้ให้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็มักจะออก2ตัวนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับ ไปดูข้ามงวดนะครับข้ามงวดนะครับข้ามงวดงวดนี้ก็สวยนะครับ ตามความรู้สึกนะครับเชฟก็มองว่าข้ามงวดน่าจะมีโอกาสนะงวดนี้ นะครับมองตรงนี้นะครับก็906นะครับ906นะครับ906หรืออาจจะเป็น996ก็ได้นะครับ นะก็จับออกมาที่90 96 99นะครับ60 66นะครับโดยประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้นะครับเอาใครเห็นเป็นตัวไหนลองดูแล้วกันนะครับอาจจะได้โชคจากปฏิทินทั้ง2ชุดนะครับ เชฟจะปิดท้ายกันที่เลข @MrBon นะครับมีหลายท่านบอกว่าเห็นมีหลุดออกมา2ชุดนะครับ ก็จริงๆแล้วคือใบแรกเนี่ยส่วนมากหลายๆท่านก็บอกอยู่แล้วล่ะว่าเป็นใบปลอมนะครับ เป็นใบปลอมแต่ว่าปลอมแล้วเข้านะครับปลอมแล้วเข้าก็เอานะครับงวดที่แล้วปลอมก็เข้านะครับ ตัดชุดเล่นก็ได้87นะครับ งวดนี้ก็มี2ใบนี้นะครับเอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่าชอบชุดไหนอย่างไรนะครับเอาละครับขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ